ยกที่2นี่เริ่มจะเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วนะครับเพชรอลังการ เพชรน้ำหนึ่งเองก็มีแข้งซ้ายมวยขวานะครับสตีนหน้าก็ทำงานดีนะครับ ทั้งถีบทั้งเตะตีนขวานี่โต้ขึ้นหนักๆเหมือนกันเอาเพชรอลังการประเภทบูชกสนุกอยู่แล้วแล้วก็แพ้ชนะไม่รู้นะครับทุกไฟนี่ของเพชรอลังการนี่ได้ลุ้นได้เชียร์กันตลอดครับ
นี่ครับอย่างที่บังลีบอกครับว่าทุกครั้งนี่เป็นฝ่ายลงทุนแล้วก็มาเบียด แซงท้ายๆได้เกือบทุกไฟต์เลยครับมาดูครับว่าไฟต์นี้ครับเพชรอลังการครับลงทุนไปก่อนครับ ขณะที่เพชรน้ำหนึ่งครับตั้งรับจังหวะ2ครับคอยกินเหลี่ยมกินทรงครับ ท้ายที่สุดแล้วครับชัยชนะจะไปอยู่ที่แดงหรือน้ำเงินครับ
เดินเปิดเกมนะครับเพชรน้ำหนึ่ง อยู่อาศัยจังหวะนะครับชกตั้งรับแต่เพชรอลังการนี่เปิดเกมมีแข้งขวาสวยๆค่อยๆขยับเข้าไป ไปตั้งรับเยอะก็ไม่ดีแล้วครับเพชรอลังการนั้นเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ขยับไปเรื่อยเพชรน้ำหนึ่งโอ้โหรูปร่างดีขวายาวๆนะครับคอยสกัดเอาไว้
ดูครับจับในประกบในครับ พยายามจะไล่แขนกดแขนแต่ว่า ทำอะไรไม่ได้ครับ กรรมการประวัติแขกสินทรครับต้องเบรกเกมแล้วก็สับมือให้ชกกันต่อครับเดินต่อครับทางด้านเพชรอลังการครับมีถีบซ้ายหน้านำทางเข้าไปครับพยายามจะเจาะแล้วครับ
โอ้
อุ้ย 1-2 ล่างขึ้นบนครับแม่ทำได้ดีครับแต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งยังนิ่งๆเฉยๆอยู่ครับ
เพชรน้ำหนึ่งเองก็มีหมัดคอยบวกอยู่เหมือนกันนะครับเพชรอลังการจะประมาทไม่ได้นะครับ จะมั่นอกมั่นใจเกินไปหรือเปล่านะครับเดินขยับเร็ว นี่นะครับหมัดขวานี่โอ้โหทิ่มเข้าไปตรงๆนี่อยู่ตลอดโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนเพชรอลังการแต่ก็ยังคงเดินเปิดเกมมีลูกถีบนำร่องไปก่อน เป้าหมายนี่อยู่ที่วงในแน่นะครับของเพชรอลังการเกี่ยวได้โต้คืน เกมเริ่มจะเดือดขึ้นตามลำดับแล้วแหละครับมวยคู่นี้
นี่ครับความเดือดในเวทีนี่เริ่มร้อนระอุ องศาเริ่มเพิ่มขึ้นมาครับดูครับขวายัดเข้าไปครับ ขยับเดินต่อครับเพชรอลังการ สลับขาจิ้มขวาลำตัวครับวงในขึ้นคอได้ครับเพชรน้ำหนึ่ง เนี่ยจับในได้แต่ว่าวงในของทั้งสองมุมครับยังไม่มีใครเป็นชิ้นเป็นอันทั้งคู่หรอกครับ
เรียกว่าชกในเกมตั้งรับนะครับออกได้ทั้งแข้งซ้ายแข้งขวาโอ้โหเริ่มจะเล่นลำตัวหนักๆนะครับจิ้มเข้าไป แข้งขวาคอยสกัดเอาไว้เพชรอลังการขยับเพชรน้ำหนึ่งนี่แหละครับมีหมัดขวานี่ถือว่าอันตรายนะครับยาวนะครับแล้วก็ทิ้งมาตรงๆแม่นด้วยนะครับ ดูว่าเพชรอลังการเองไม่สนแล้วครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินแล้วครับยับเข้าไปเอาคืนเหมือนกัน มาดูวงใน ไม่รู้ใครจะตีใครแล้วเลยครับถ้ามาทรงนี้เพชรน้ำหนึ่งก็ล็อกดีนะครับ โอ้โห เราใจแน่ๆแล้วครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ 112 ปอนด์เอาเดินเหมือนเดิมนะครับดูเบียดเข้าไปเริ่มจะปล้ำในสู้ด้วยครับ ดูเพชรอลังการนี่เข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับโอ้ยแต่ว่ามีศอกสลับดูจังหวะการจับตีโอ้ยัดเข้าไปแต่ละเม็ดนี่แรงๆทั้งนั้นนะครับเพชรน้ำหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับต้องขยันโต้นะครับล็อกดีแต่ยังตีไม่ได้แล้วครับ
นี่ครับยกนี้เห็นได้ชัดเจนครับทั้งสองมุมครับไม่มีใครถอยให้ใครครับมีอาวุธทีเด็ดมาตายงัดออกมายกนี้นะครับขยับเดินต่อเนื่องครับทางด้านเพชรอลังการเป้าหมายของเขาก็คือจับในตีครับแต่ว่าระหว่างเดินเข้าไปครับจะฝ่าดงแข้งของเพชรน้ำหนึ่งได้หรือไม่ครับดูครับจิ้ม 1-2 ครับหมัดนี่ต่อยได้ดีครับทางด้านเพชรอลังการวงในขวางเสียบซ้ายครับคล้องลงมาเพชรน้ำหนึ่งเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปอีกทีครับแม่วงในคล้องได้ตีได้ดีครับบางลี
เพชรน้ำหนึ่งนะครับก็วงในนี่จับแล้วก็เด้งตีได้สวยๆนะครับเพชรอลังการก็ยังเบียดเหมือนเดิมดูว่าหมัดต่อยลำตัวเนี่ยจะสร้างปัญหานี่แหละครับนี่แหละครับมาแล้วครับแลกหมัดกันแบบนี้นะครับต่างฝ่ายต่างโดนเอาลุกขึ้นมาแล้วครับเพชรน้ำหนึ่งขยับเข้าไปแต่เพชรอลังการนี่ชิงเดินก่อนโดนลำตัวเยอะๆนี่ทำท่าจะสะดุ้งเอามาดูวงในว่ากันว่าอาชีพของเพชรอลังการเวลาจับได้ล็อกได้นี่โอ้โหแทงยัดไส้เข้าไปแต่ละเม็ดนี่ก็แรงๆครับ
นี่ครับเกมวัดพละกำลังวัดทุกอย่างวัดอาวุธนะครับวัดหัวใจครับใครเตรียมตัวมาดีกว่ากันครับดูครับของและเสียบซ้ายตบเข้าไปครับเพชรน้ำหนึ่ง เพชรอลังการไม่สนใจครับพยายามจะเดินเบียดเดินชนเบียดเข้าไปต่อเนื่องครับหมัดขวามาเสียบขวายัดเข้าไปดันออกครับพยายามจะดันดันแล้วเด้งเข่าขวาครับดูครับแต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งนี่คล้องได้แล้วก็เด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับดูครับจับล็อกแบบสะพายแร่งครับบางลี
โอ้โหคู่นี้นี่วงในเพชรอลังการก็ตีได้แรงๆครับเพชรน้ำหนึ่งก็จับได้ดีแล้วก็มีลูกขวางนี่แหละครับมันอยู่ที่ลำตัวนี่แหละครับโดนทีไรสะดุ้งทุกทีเลยครับนี่แหละครับยัดเข้าไปโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับอาชีพของเพชรอลังการ
โอ้
ไหวไม่ไหวนะครับโอ้โหทำท่าจะตัวแข็งไปเอาเบียดแล้วลำตัวแทงเข้าไปอีกโอ้โหแต่ก็ยังพยายามจะไล่แขนสู้ หนักๆทั้งนั้นแต่ละเม็ดนะครับไหวไม่ไหวนะครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับเพียงยกที่3เท่านั้นแหละครับเป็นเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งครับเป็นฝ่ายชนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้โห
TKO ในยกที่3ครับ
นี่ครับมาแบบเด็ดขาดจริงๆครับทางด้านเพชรอลังการครับ ต้นนี้ยังหาตัวไม่เจอครับแต่ว่าพอจับได้ช่วงปลายยกที่3ครับ ใส่เป็นชุดมาเป็นชุดครับเดินเบียดเดินชนแล้วก็ส่งผลให้เขาชนะน็อกไปในยกที่3แบบเด็ดขาดครับ เพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งครับ เอาชนะเพชรน้ำหนึ่งวีรยุทธฟาร์มไปแบบน็อกเอาท์ครับดูครับ นี่ครับเด้งเข่าขวาจังหวะนี้ครับสกรูมาแล้วเด้งซ้ายอัดเข้าไปอีกทีครับดูครับจังหวะนี้ครับกรรมการโบกมือยุติการชกครับเพื่อเป็นการเซฟนักมวยครับ นี่ครับยัดแล้วเสียบยัดแล้วแทงครับกรรมการประวัติชัยสินธร